สวยงามครับ มามาดูตลาด เขาเขาเรียกเขาเรียกตลาดอะไรนะเนี่ย นี่เขาเรียกตลาดอะไร
แม่
อันนี้เขาเรียกตลาดอะไร
ตลาดริมเมยค่ะ
โอ้นี่ตลาดริมเมย
ตลาดชายแดนริมเมย
อืมนี่เขาเรียกตลาดริมเมย ก็วันนี้ ได้มาก็ มาดูตลาด มีแต่ เพชรพลอย สวยงาม นะครับ โอ้ นี่ เข็มขัด เข็มขัดผู้หญิง โอ้งามงาม ครับ ฝั่งนี้ก็ พวกขนม เสื้อผ้า ไปดู เดินไม่ทั่ว ใหญ่มากเลย นู่น มาโซนนี้ก็นู่น เดินไม่ทั่วหรอก ตลาดใหญ่มากตลาดริมเมย ครับ เสื้อผ้าพวก ชาวดอย วัตถุ แผงโซลาร์เซลล์ ไฟ เยอะเลยเยอะเลย อืม โอ้ติบเข่า อืม สวยงาม ตลาดตลาดตลาดอะไรนะริมเมยโอ้ นี่ครับเจ้าของร้านสวยมากเลย อืม งานฝีมือ ครับ
เรามันเกี่ยว ไม่เป็น
มาดูของมาดูของตลาด ริมเมย สวยงามทั้งนั้นเลย เจ้าของร้าน สวยมากเลย สลามอะลัยกุม กินอะไรเอ่ย กินขนม จบแล้ว เหมือนฝนจะตก จบแค่นี้นะครับคลิปนี้ มาเที่ยวตลาดริมเมย ฝั่ง ระหว่าง เมียนมากับ เมืองไทยเรา